วีจิจ๋า วีจิคะ นี่ไม่เล่นแบบนี้นะลูก วีจิครับวีจิ ไม่ได้ลูก อย่างนี้เดี๋ยวบ้านพังนะ ปะป๊าต้องซื้อบ้านใหม่นะลูกพื้นมันพัง เฮ้ย ฮัลโหล ลูกสาวขาวีจิ วีจิครับ วีจิจ๋า วีจิคะนี่ ไม่ทำอย่างนี้อะลูก ไม่มันมันไม่ได้ไงพื้น พื้นมันจะพังอะลูก พื้นบ้านมันจะพังวีจิ วีจิ ไม่ยกไม่ลากพื้นนะลูก ไม่ลากพื้นนะคะ ได้ไหมป๊าป๊าขอ ไม่ทำ ไม่ทำ ไม่ทำไม่ลาก นะ ลูกเอ้ย มันเก่งเก่งมากลูก เก่งมากเก่งมากเก็บไปดีเก็บไปดี ไปเก็บไปดีจ้ะระวังหล่นลูก ลูกขา วีจิทำไม่ดีทำไม่ดีทำไม่ดีเก็บไปดีไปเก็บไปดี ไปเก็บไปดี ไปเก็บดีๆไม่ต้องไปหัวเราะเยาะพี่อ้อยมานี่ มานี่ เฮ้ เฮ้ วีจิว่าไงนะคะไอ ไอ ไอคุณย่าไอ วีจิเป็นห่วงไหมคะ เป็นห่วงคุณย่าไหม ห่วงคุณย่าไหม ห่วงคุณย่าไหมลูกห่วงไหม ฮะ ห่วงไหม ห่วงคุณย่าไหมวีจิ วีจิห่วงคุณย่าไหมคะ ไอ วีจิ เอ๊ะ ไอ วีจิ วีจิขา ไอ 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 วีจิ วีจิไอ